สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาตุ๋นตีนไก่นะคะ ตุ๋นตีนไก่ซีอิ๊วญี่ปุ่นรับประทานกันค่ะ เราจะตุ๋นเปื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำน้ำพริกเกลือสูตรโบราณค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาดูเลยค่ะว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะในวันนี้ วัตถุดิบของเราเราก็จะมีตีนไก่นะคะ ที่เราตัดเล็บและล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเครื่องปรุงรสของเราเราก็จะมีซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ซีอิ๊วดำ และก็รากผักชี ต้นหอมผักชี กระเทียม โป๊ยกั๊ก และก็รสดี น้ำตาล ชูรส เกลือ พริกขี้หนูสวนหรือพริกแดงจินดาก็ได้ค่ะ และก็กระเทียมนะคะ และเราก็จะมีน้ำมะนาวค่ะสำหรับน้ำจิ้มพริกเกลือของเรานะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูขั้นตอนในการทำเลยค่ะ เราจะนำรากผักชีนะคะมาทุบให้บุบๆและก็กระเทียมค่ะ เพื่อที่เราจะได้ใส่น้ำซุปของเรานั่นเองค่ะ เมื่อน้ำของเราเดือดนะคะ เราจะใส่รากผักชีลงไปค่ะ กระเทียม ซีอิ๊วญี่ปุ่น รสดี ซีอิ๊วดำ และโป๊ยกั๊กค่ะ สำหรับดับกลิ่นคาวนะคะ และก็น้ำตุ๋นของเราจะได้มีกลิ่นหอม และก็น้ำตาลค่ะ ตามลงมาด้วยตีนไก่ค่ะ เราจะปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้ค่ะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาตักฟองทิ้งนะคะ ช่วงเวลาที่เราตุ๋นไว้นะคะ เราก็จะมาทำน้ำพริกเกลือเลยค่ะ เราจะใส่พริกสดลงไปนะคะ และก็เกลือ เราจะตำให้ละเอียดหรือตำให้บุบๆก็แล้วแต่นะคะ ว่าใครชอบแบบไหนนะคะ แต่ส่วนเราเราชอบละเอียด เราก็จะตำให้ละเอียดเลยค่ะ เราจะตำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าพริกของเราจะละเอียดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ และก็ชูรส เราจะโขลกอีกครั้งนะคะ เพราะว่าพริกของเรามันยังไม่ละเอียดมากพอค่ะ เมื่อพริกละเอียดแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวค่ะ ใส่น้ำอุ่นลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าค่ะ สำหรับน้ำจิ้มของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยต้นหอมผักชีโรยหน้าค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูตุ๋นตีนไก่ของเรานะคะ ตุ๋นตีนไก่ของเรายังมีฟองอยู่เราก็จะตักทิ้งนะคะ และตีนไก่ของเราก็ยังไม่เปื่อยพอที่จะรับประทานได้ค่ะ เราก็จะตุ๋นทิ้งไว้อีกครั้งนะคะ เราจะมาดูอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ตีนไก่ของเรานะคะ ที่เราตุ๋นไว้ก็สุกได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็เปื่อยนุ่มละมุนค่ะ เราก็จะมาจัดนะคะ ตุ๋นตีนไก่ซีอิ๊วของเราใส่ภาชนะค่ะ เพื่อที่จะพร้อมที่จะเสิร์ฟและรับประทานได้เลยค่ะ